อ่ะไหนๆพี่อ้ำพี่เอมาขอพูดถึงละครหน่อยหลายคนอยากรู้คำตอบมากทุกคนเชียร์มานานมากตบมือนะเดี๋ยวตบมือเลย เสน่ห์นางครับ ยังไงดีครับพี่อ้ำครับตอนนี้
พี่เอก็อยากรู้คำตอบ
นึกว่าจะไม่ถามนะเนี่ย
เออ
ก็ก็ ก็ยังไม่ได้อ่านเลยค่ะแต่ได้บทมาแล้วกำมือหูหนามาก
เอา ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้คุยกับคนเขียนบทแล้วอะไรเงี้ยก็ได้รู้ระดับหนึ่งแล้วก็ขอขอเวลาอีกนิดนึงอ่านนิดนึงค่ะ
ค่ะ อดใจรอนิดเดียวนะคะ
อดใจรอนิดนึงติดอะไรครับพี่อ้ำติดอะไรฮะ
ติดเรื่อง
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อแค่มือก็รู้ละ
เรื่อง
เออ
รอเล่นรอเล่นค่ะ
แต่ว่าบทดีมากนะเอาจริงๆ
บทดีค่ะบทดีค่ะ
เออ
บทดีค่ะ
อ่ะแล้วคราวนี้พี่เอชวนพี่อ้ำเนี่ยพี่เอแบบบอกพี่อ้ำว่ายังไงบ้างคะ
คือไม่กล้าบอกเยอะมากค่ะเดี๋ยวพี่อ้ำกลัวว่ามันจะเหนื่อยแต่บังเอิญว่าพี่อ้ำไปเจอกับทางผู้กำกับด้วยทุกคนนะคะ
เขาบอกว่าเหนื่อยมาก
เขาบอกกันหมดเลยว่าเหนื่อยนะอ้ำบอกว่าเอ้ยตกลงการจะมาเป็นทีมงานเดียวกับเอหรือจะไปทีมงานเดียวกับอ้ำวะกูบอกเลยว่าให้หุบเอ้ยพี่เอบอกเลยว่าให้เงียบก่อนเดี๋ยวทุกคนก็เจอน้องอ้ำก็
ฮะ
พูดหมดเลยเดี๋ยวค่ะพี่เอจะเป็นคนบอกเองที่ปล่อยของทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวปล่อยเรื่องความเหนื่อยค่อยปล่อยเรื่องเงินค่อยปล่อยเรื่องอะไรต่อกันไปต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่ะ
อ๋อ นี่ต้องมีลำดับขั้นตอนในการพูด่ข้อมูล
ใช กับน้องอ้ำต้องมีหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
แต่เราไม่กดดันนะเพราะว่านี่คือห้ามกดดันพี่อ้ำ
ไม่กดดัน
ห้ามกดดันให้ใจ
ถูกไหมฮะ
เออ
สบายใจมีความสุขนอนเลี้ยงหมาเลี้ยงนก